หลักสูตรฐานสมรรถนะคืออะไร
หลักสูตรมันประกอบไปด้วย3ส่วน1คือเนื้อหา2คือวิธีการสอน3คือการสอบหรือการวัดผลทำไมต้องเปลี่ยนเป็นฐานสมรรถนะ คำตอบก็คือมันหลักสูตรที่มีอยู่มันล้าหลัง คำว่าล้าหลังล้าหลังแปลว่าอะไรแปลว่ามันทำมานานทำมานานถ้ามันดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนถ้ามันไม่ดีมันก็ต้องเปลี่ยนหรือเรียกว่าพัฒนาต่อ
ถ้าเราจะเปลี่ยนจากวิธีการสอนแบบเดิมทำไมจะต้องเปลี่ยนมาให้เป็นฐานสมรรถนะคะ
ทำไมจะต้องเปลี่ยนเนี่ยประการแรกเลยนะคะ หลักสูตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเรียกว่าหลักสูตรอิงมาตรฐานหรือภาษาอังกฤษก็คือ Standard Base เนี่ยใช้กันมาตั้งแต่ปี 2551 เวลาผ่านไป 14 ปี ถ้าจะพูดถึงเนื้อหาของ สิ่งที่จะต้องเรียนอย่างเดียวนะคะ 14 ปีก่อนเนี่ยในแง่ของคอนเทนต์ก็มีอะไรต่างๆที่เปลี่ยนไปมากมาย ความจำเป็นของการเรียนรู้เรื่องดิจิทัลนี่ก็ไม่มี ประการต่อมาเนี่ยที่อาจารย์วิริยะเขียนถึงบ่อยๆ ก็คือว่าหลักสูตรเดิมเนี่ยเหมือนกับว่ามีที่ยึดโยงผูกกันไว้ด้วยตัวชี้วัด หลักสูตรอย่างที่อาจารย์วิริยะได้เกริ่นให้ทราบก็ประกอบด้วยเอกสารหลักสูตร กระบวนการเรียนการสอน วิธีการจัดการเรียนการสอน และประการต่อมาคือการประเมินผล ทีนี้การประเมินเนี่ยมีทั้งประเมิน ครูและประเมินเด็กนะคะ ประเมินครูก็คือว่าครูได้จัดการเรียนการสอนครบตามตัวชี้วัดมาตรฐานต่างๆ หรือเปล่า การใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ ซึ่งจะทำให้เด็กไทยได้รับการพัฒนาครบถ้วนทั้งในแง่ของศาสตร์ความรู้ knowledge แล้วก็ในแง่ของความสามารถทักษะในการทำอะไรต่ออะไร ให้หลักสูตรเนี้ยเวลาครูสอนก็สอนให้อิงกับสถานการณ์ในชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เรียนเฉพาะในทฤษฎีเพียงแค่กระดาษในห้องเรียนเท่านั้น ต้องอิงเชื่อมโยงกับสถานการณ์ที่เป็นจริงในชีวิตเรียกว่า skill และมาประการที่ 3 ก็คือทัศนคติหรือเจตคติ เด็กควรจะเข้าใจคุณค่าในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกตัญญู ความเมตตา การยอมรับความเห็นที่แตกต่างกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ค่ะ ก็คือหลักการของหลักสูตรฐานสมรรถนะ
ถามว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะตอบโจทย์นี้ไหมตอบโจทย์นี้แน่นอนเรียนสิ่งที่ได้ใช้เพราะอะไรเพราะเนื้อหาไม่ปรากฏอยู่เป็นฟิกเนื้อหาเป็นตัวชี้วัดแต่มันกลายเป็นพฤติกรรมบ่งชี้ฐานสมรรถนะมันคืออะไรมันคือการหลอมรวมระหว่างเนื้อหาถ้าผมไม่รู้เนื้อหาผมพูดไม่ได้ถ้าผมทัศนคติผมไม่ดีผมก็ไม่พัฒนาที่จะพูดมันออกมาเพราะฉะนั้นแทนที่จะต้องมาท่องหนังสือมาสอบเนื้อหาก็แก้ให้ผมอ่านมาพูดก็ได้ให้ผมดูแล้วพูดก็ได้ให้ผมลงมือทำก็ได้ผมโชว์ให้คุณได้ทั้งหลายอย่างที่จะบอกว่าผมสามารถหรือผมมีสมรรถนะจบ มีคำถามหนึ่งว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่จะอะไรยังไงคืออย่างนี้ครับไม่นานมานี้จนทั้งทุกวันนี้การเปลี่ยนแปลงอะไรเรามักจะรอรัฐมนตรีสั่งประเด็นมันอยู่ว่าคุณพร้อมหรือเปล่าอย่าไปโดนจำกัดด้วยตัวชี้วัดครูเก่งๆรุ่นใหม่ๆเยอะแยะมากมายครับที่เขาสามารถจัดการเรียนรู้ได้แล้วเด็กที่เรียนรู้ด้วยวิธีการแบบนี้เก่งกว่าครูแน่นอนท่านรอให้ครูเก่งกว่าเด็กแล้วครูสอนเด็กกับประเทศไม่ต้องไปไหนครับ
มีการกำหนดใช้หรือยังมีโรงเรียนนำร่องไหม
การยกร่างหลักสูตรไปถึงระดับที่ว่าหลักสูตรของชั้นประถม1จนถึงชั้นประถม6อาจจะเหลือเพียง 1% นะคะคือรอเรื่องของการเกลาเอกสาร ซึ่งท่านสามารถจะคลิกเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ cbethailand.com ทางกพฐ.ก็เห็นชอบเอกสารหลักสูตรแล้ว แล้วก็ให้นำไปใช้ในเขตพื้นที่นำร่องนวัตกรรมการศึกษา 8 จังหวัดมีเชียงใหม่ สตูล ยะลา นราธิวาส ปัตตานี กาญจนบุรี ศรีสะเกษ แล้วก็ระยอง ทางกพฐ.มีมติว่าให้ใช้ในเขตพื้นที่นวัตกรรมได้ก็จริง แต่ว่าทางกพฐ.ก็เปิดช่องให้กับโรงเรียนอื่นด้วย โดยให้สพฐ.ทำแผนขึ้นไป ซึ่งจะนำเสนอต่อคณะกรรมการกพฐ.ในต้นเดือนมีนาคมนะคะ เมื่อครบ 1 ปีของการนำร่องในโรงเรียน 400 กว่าแห่งของพื้นที่นวัตกรรม และโรงเรียนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งกพฐ.เห็นชอบให้ใช้ในนี้ที่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เหลือเนี่ยมันจะดำเนินการตามกันมา ในส่วนของการปรับปรุงหลักสูตรระดับมัธยม อันนี้ก็ต้องว่ากันว่าจะดำเนินไปอย่างไรค่ะ